สวัสดีนะครับ วันนี้มา ดูเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญากาโมนะครับ เหรียญรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า มังกรพันล้านนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ เหรียญองค์นี้ที่ผมได้มาก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ ลงยาสองสีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยาน้ำเงินนะครับแล้วก็ลงยาตรงจีวรหลวงพ่อนะครับ เหรียญองค์นี้มาพร้อมกล่องนะครับ สีดำ ประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับ สีเหลืองนะครับ ลงกล้องส่องดูนะครับ บริเวณสองข้างของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น มังกรนะครับ อยู่สองข้างเลยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นพระราหูนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบมาแล้วก็ สร้างมาองค์นี้รุ่นนี้นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดูรายละเอียดของ เหรียญนะครับ สวยงามนะครับ ความคมชัดของเหรียญนะครับ ก็เก็บรายละเอียดไปจนถึง ลายนิ้วมือหลวงพ่อนะครับ เห็นเป็นเล็บเลยนะครับ นิ้วเท้านะครับ สวยงามและชัดเจนมากนะครับ เก็บรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะ ด้านหลังนะครับ เหรียญองค์นี้ผมได้มาเลขโค้ด2หลักนะครับ เลข25นะครับ ชมเหรียญเต็มๆประมาณนี้นะครับ เขียนว่ามังกรพันล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2563 นะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่เจาะห่วงนะครับ เป็นห่วงตันนะครับ เหรียญองค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 400 บาทนะครับ ราคา 400 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็พามาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ